สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ ในการสอนออนไลน์ ด้วยคลิปวิดีโอการสอน ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้ ครูจะมาสอนหลักธรรมของพระพุทธศาสนาอีกตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง สุจริต3และทุจริต3นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหา ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พระพุทธศาสนา โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ครับ เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียน ได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูขอแนะนำ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติขั้นตอนในการเรียนรู้ ซึ่งมีอยู่ 4 ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือทำการบ้าน 3. ปฏิบัติทำใบงานหรือการบ้านจนเสร็จ แล้ว เก็บไว้เตรียมส่งกับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดภาคเรียนปกตินะครับ และ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือแหล่งความรู้อื่นเพื่อ ให้นักเรียนมีความรู้เรื่องนี้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ คุณครูขอให้ นักเรียนเรียนรู้ด้วยการชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ หวังว่าคงพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของหลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธ ซึ่งหลักธรรมที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือหลักกรรม สุจริต3และทุจริต3นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันค่ะ เริ่มจากหลักกรรมนะคะ หลักกรรมคืออะไร หลักกรรมคือการกระทำโดยเจตนา ซึ่งประกอบด้วย กายกรรม กายกรรมคือการกระทำทางกาย ต่อมา 2 วจีกรรม วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา 3. มโนกรรม มโนกรรมคือการกระทำทางจิต ครูจะบอกก่อนว่า กายกรรมคือการกระทำทางกายก็คือใช้ร่างกายในการทำกรรมต่างๆนะคะ ต่อมา 2 วจีกรรม วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา วาจาคือการพูดคุย ใช้วาจาหรือคำพูดในการทำร้ายผู้อื่น ต่อมา 3 มโนกรรม มโนกรรมคือการกระทำทางจิต หรือการกระทำทางความคิด คิดไม่ดีนะคะ คือก็เป็นกรรมเหมือนกัน ต่อมา กุศลกรรม กุศลกรรมคือการทำดีหรือกรรมดีนั่นเอง ส่วนอกุศลกรรมคือการทำไม่ดี ซึ่งก็คือกรรมชั่วนั่นเองค่ะ ต่อมาสุจริต3 สุจริต3นะคะ คือการประพฤติชอบ ซึ่งสามารถประพฤติได้3ทางก็คือ 1. กายสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางกาย 2. วจีสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางวาจา 3. มโนสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางจิต ต่อมาทุจริต3นะคะ ทุจริต3คือการกระทำความชั่ว ซึ่งสามารถกระทำได้3ทางก็คือ 1. กายทุจริต เป็นการกระทำความชั่วทางกาย 2. วจีทุจริต เป็นการกระทำความชั่วทางวาจา 3. มโนสุจริตทุจริต เป็นการกระทำชั่วทางจิต
เป็นไงล่ะครับ นักเรียนคงได้รับองค์ความรู้อย่างครบถ้วนนะครับ จากการชมคลิปการสอนของครู วันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่า นักเรียนมีองค์ความรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ ครูจึงมีใบงานมาฝากพวกเราให้ได้ทำกันนะครับ นี่คือใบงานสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้นักเรียนได้อ่านคำสั่ง หรือคำชี้แจงให้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับ แล้วปฏิบัติการทำใบงานลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษานะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้เก็บเอาไว้สำหรับเตรียมส่งให้ครูตรวจในวันที่โรงเรียนเปิดเรียนภาคปกตินะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ และสัญญาว่าจะนำรูปแบบการสอนลักษณะนี้มาฝากนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ